สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มีคำถามหนึ่งเข้ามาเนาะ คอมเมนต์ในเฟซของครูดาเป็นคำถามที่ดี เฟซเนี่ยเป็นเฟซปลอมไม่จริงนะคะ คือเรื่องราวที่ท่านมาพูดเนี่ยไม่จริง อารมณ์นั้นหรือเปล่าครูดาก็ไม่ทราบ แต่ครูดาจะตอบคำถาม เราทุกคนเล่นเฟซ เวลาเราอยู่ที่ไหน เวลาเราโพสต์อะค่ะ มันจะมีที่ตั้ง คือ location ที่เราโพสต์อย่างเงี้ย เดี๋ยวครูดาจะค่อยๆถอยหลังนะคะ อย่างเนี้ยเราจะดูว่าโพสต์ที่ท่านโพสต์เนี่ยอยู่ที่อย่างเนี้ยเรื่องราว ตอนนี้ไปอียิปต์แล้วนะคะ ท่านอยู่อยู่ที่อียิปต์ไหม เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะเห็น location นะคะ ทุกท่านเข้าใจเนาะ นี่คือสนามบินนะอยู่ที่สนามบินกันนะที่โพสต์นี้เนาะ นี่ก็เหมือนกัน สนามบินกำลังเดินทางไปปฏิบัติการนะคะตอนนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะ ซึ่งอย่างเงี้ยวันนั้นพวกท่านก็ไปที่ beach นะคะเนาะภาพก็เราก็จะเห็นว่าอยู่ที่ที่เอ่อชายหาดนี้จริงๆนะคะ และเรามาดูโพสต์ตรงนี้นะคะ นี่ครูดากำลังเลื่อนถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นว่าการประชุมเนี่ย ไปประชุมที่บรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมจริงๆ หลังจากประชุมเสร็จที่ไมก้าวันอ่าวันนั้นเนาะ คือไมก้าเนี่ยจะอยู่ที่บรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม ซึ่งดรสมิตตี้ก็ไปทานอาหารกับดรนิโคลัสและคุณโคชาชิที่นี่นะคะ เราก็จะเห็นเนี่ยค่ะ เราเราเราดูแค่นี้แหละ เราคุณอาถามว่าแล้ว location ที่ตั้งนะฮะ เราจะไปหลอกได้ไหมนะคะ เขาปฏิบัติการอยู่จริง ๆ ที่ไหน เราก็ดูเนี่ยค่ะเนาะดูที่ตั้งจะไปดูตอนตอนประชุมเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ชัดเจนบรัสเซลเบลเยียม ซึ่งมาถึงตรงนี้คงเข้าใจคำตอบครูดาแล้วนะคะครูดาเชื่อมั่นในทีมใน core team ในดรนิโคลัสและคุณโคชาชิ ตลอดเวลามาครูดาก็ตามนะคะในเอ่อ GitHub นะคะซึ่งรายละเอียดถ้าเราเปิดใน Node Node ก็จะเชื่อมอยู่กับ GitHub GitHub เนี่ยนะคะก็จะมีรายละเอียดที่คุณโคชาชิมามาให้รายละเอียดกับความคืบหน้าของ core team อยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้พอดีเลยเห็นไหมคะ เพจของท่านที่ท่านตั้ง เพื่อที่จะสื่อสารรายละเอียดให้สมาชิกนะคะ